โอยโอยโอยหิวใช่ไหมนั่นน่ะมาร์คต้วน ไปทำงานอะไรมาหิวขนาดนี้ ดูทรงผมเนี่ยไปถ่ายอะไรมาเธอ โอ้โห จิ้มไม่เผื่อแผ่เลยจิ้มวาซาบิหรืออะไรนี่ก็แซลมอนเนี่ยพูดแล้วหิว เอาจริงๆนะ ตอนนี้นี่อยากกินไปหมดเลยทุกอย่าง มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะบอกกันนะคะว่าทำไมมาร์คต้วนเนี่ยถึงได้ที่หนึ่งสำหรับเพลง Broken ในเพลง Broken นะคะ มาร์คต้วนเนี่ยเขาได้แสดงไว้ในตอนที่เขาไปทัวร์ที่อเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยมีท่าเต้นหรือเป็นท่าประกอบที่เรียกว่าคุณแม่เนี่ยต้องขอร้องเลยมาม่าเนี่ยบอกว่าไม่ทำได้ไหมท่านี้อะต้วน ตัวนี้เอิญไม่เอาได้ไหมท่านี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจำได้ไหมว่าท่าอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ ท่าชูนิ้วกลางขึ้นมานะคะ เป็นท่าประกอบเพลงที่บอกเลยว่าไม่ได้ดูแบบว่าแบดเลยอ่ะ คือดูน่ารักมากอ่ะ ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมคือแบบส่งมาก ส่งให้ลุคแบบน่ารักเวอร์อ่ะ เพลงเนี้ย และอีกเพลงนึงนะคะ Let You Go นะ ที่เข้ามาติด Top สิบ ด้วยเหมือนกัน อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ย มาร์คต้วนเนี่ยใช้เนื้อเสียงที่ฟังง่าย แล้วก็นุ่มด้วย แล้วก็เนื้อเสียงของมาร์คต้วนในเพลงนี้เนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับศิลปินฝั่งอเมริกาคนหนึ่งที่ชื่อ Owl City นะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ชอบมากๆเหมือนกัน
It gets worse when I drink and I mix all my words. You take it personal. Maybe we'll do better if I let you go. You lie, you lie to me. You're in love with the to believe it. I wonder if it's worth it all. Maybe we'll do better if I let you go.
แล้วหากเรามาย้อนดูสถิติ Hot Trending Songs ใน Billboard Charts นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย มาร์คต้วนเนี่ยก็ไม่ได้ติดอันดับกับเขานะ เพิ่งมาติดตอนที่ไปงาน American Music Award ที่ผ่านมานะคะ ติดขึ้นมา สอง เพลงค่ะ ในอันดับ เก้า และอันดับ สิบ กับ More และ Notice นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ไปออกรายการนี้ แล้วก็ได้ไปที่งานด้วยนะคะ และสื่อทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็ให้ความสนใจกับมาร์คต้วนมากเลยทีเดียวในงานนี้ และในช่วงปลายปีนะคะ เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย ศิลปินกลุ่ม K-pop ก็ยังติดชาร์ตกันอยู่นะคะ รวมถึงมาร์คต้วนเองเนี่ยก็ได้กระแสที่ดีมากเลยนะคะ ทำให้เพลง Broken ขึ้นอันดับที่หนึ่งในชาร์ตนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการที่มาร์คต้วนมาเมืองไทยในรอบนี้เนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยอยากดูการแสดงของเขานะคะ อยากเห็นว่าเออการแสดงที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นยังไง จะเจ๋งเหมือนที่ทางอเมริกาไหม และเชื่อว่าฝั่งอเมริกาเองเขาก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยไม่ติด top chart ขนาดนี้แน่นอน ไม่ติดอันดับหนึ่งแบบนี้แน่นอนนะคะ สำหรับคลิปต่อไปเราจะทำเรื่องอะไรให้ดูกันอีก เดี๋ยวมารอดูกันคลิปถัดไปกันเลยค่ะ